อ่ะ ที่นี่มันคือที่ไหนกัน เอ๊ะ สะพาน สะพานกำลังถล่มแล้ว เธอปล่อยพวกเราไปเถอะนะ ดอกไอวี่ สิบสี่ มีนาคมเวลา หกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ณ สนามโรงเรียน ฮ่าย ได้ออกมาแล้ว สักทีนะ
Thank you. You saved me.
ยื่นมือมาสิ ฉัน ก็มีเรื่องที่อยากจะบอก ฮะ
I think that it's over. Right?
ใช่ ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ
What about Ji-hyun? We forgot about her. I have to go find her.
เขาอาจจะ กลับบ้านไปแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวสิ จะกลับเข้าไปอีกจริงๆอย่างนั้นเหรอ
Thank you for everything.
อืม ฮ่าย ก็ไม่ได้ให้อีกเช่นเคย เฮ้ย รอฉันด้วย ฉันไปด้วย ก็ดีกว่าไปคนเดียวอยู่แล้วหรือเปล่า?